สวัสดีครับ ช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมมีเครื่อง Macbook Pro นะครับ สิบสาม นิ้วโมเดลเป็น เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์หก นะครับ เป็นเครื่องปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เครื่องนี้มาในอาการเปิดหน้าจอสุดแล้ว ตัวหน้าจอดับนะครับผมก็อาการนี้เป็นอาการประจำรุ่นของเครื่องรุ่นปี สองพันสิบหก และปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็ ต้องแก้ไขในส่วนของตัวสายแพร backlight นะครับ ก็คือในส่วนของตัวนี้นะครับ ตัวที่เขาผลิตมานะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยเขาออกแบบมาให้สายมันสั้นไป เวลาเราเปิดปิดบ่อยๆนะครับ มันทำให้สายแพรมันมันหักได้ อย่างนี้นะครับ ทำให้ตัวหน้าจอเนี่ยมันไม่ติดขึ้นมา เพราะว่าตัวแสงเนี่ยมันไม่ออกมานะครับ ผมก็ตัวนี้ทำการตัดหัวที่หักออก แล้วก็ทำการตัดต่อสายแพรใหม่เข้าไปนะครับ โดยที่ไม่ต้องแกะจอนะครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับ แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับทำการเปิดปิดหน้าจอก็ไม่มีอาการดับแล้วนะครับ ในส่วนของตัวการปรับลดแสงนะครับ การปรับลดแสงนะครับ
รู้ แต่ไม่รู้ได้เสีย
ในส่วนครับปรับลดแสงก็ใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคก็เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จบงานนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีเครื่อง macbook นะครับ อาการเปิดติดจอไม่ติดนะครับ ก็สามารถส่งให้ร้าน Smile IT Service ดูแลให้ได้นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปขอฝากร้านไว้ด้วยครับ ตอนนี้ร้านมี สิบ สาขาแล้วนะครับ ลูกค้าอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถเข้าใช้บริการได้ทุกสาขาเลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ